สีเครือแรกนะครับ อาจจะไม่ใหญ่นะยาวนะครับ เพราะว่า มันมันเพิ่งจะขึ้น ถ้าเป็นแบบนี้คือเพิ่งจะขึ้น อันนี้หัวเก่านะครับ นี่เป็นหัวเก่า ครับ หัวเก่ากับหัวใหม่ก็จะจะ สีไม่เหมือนกันและรากก็จะไม่ค่อยมีนะเพราะเป็นหัวเก่า หัวใหม่จะมีรากเยอะเห็นไหมครับ นี่คือรากหัวใหม่นะครับ ซึ่งกินได้นะครับอันนี้หัวใหม่กินได้ หัวเก่านี่กินไม่ได้นะครับ อุ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เมตรห้าสิบ หลุมใหญ่ด้วยนะครับเพราะมี หลายหัวนะครับ นี่ครับหลุมแรกของเราการขุดมันเฮิบนะครับ เหนื่อยเลยทีเดียว หอบแหกเลยนะครับ กว่าจะได้มาเนาะ หลุมแรกของเราก็สุดยอดเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ โอ้ย เหี่ยวแหกเลย รีบถมนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะช้านะครับเพราะว่าเพิ่งจะมาขุดนะครับเดี๋ยวไม่ได้เลยวันนี้นะครับ ไปดูผมต่อไปแล้วกันหลุมลึกๆค่อยถ่ายดูแล้วว่าลึกแค่ไหนเนาะอันนี้ประมาณเมตรห้าสิบนะครับอันนี้ ไม่ลึกมากนะครับไปครับ